ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่หนาวป่ะ หนาวไหม ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ หนาวไหมคะ หนาวไหม เข้าบ้านไหม อยากเข้าบ้านไหม ฮะ ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ เข้าบ้านไหมคะ เข้าบ้านไหม รอใคร ฮะ ออสติน ออสตินรอใครคะ รอใครอะลูก ฮะ เข้าบ้านเร็ว มา คอมดา ออสติน ออสติน เร็วๆ ได้ยินไหมเสียงลมน่ะ เฮ้ย ลมมาแล้ว เข้าบ้านเร็ว เฮ้ย เฮ้ย คอม ออสติน มา ได้ยินไหมเสียงลมมาแล้วนั่น เข้าบ้านเร็ว ออสติน ออสติน เข้าไม่เข้า ไม่เข้าปิดเด้อเนี่ย ปิดแล้วนะ ปิดแล้วเด้อ หนึ่ง เอ้ย เสียงลม วาย วาย คอม เร็ว ได้ยินไหมเสียงลมเนี่ย กระหึ่มมาเลยอะ ยกบ้านได้นะเนี่ย ออสติน ออสติน เข้าไหม ไม่เข้าปิดแล้วเด้อ หนาวแล้วเนี่ย หนาวแล้วเนี่ย เข้าไหม เข้ามา เข้ามา เร็ว ไม่สน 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 งั้นนอนข้างนอกเด้อวันเนี้ย ออสติน นอนข้างนอกเด้อ ปิดแล้วนะ ไม่มาใช่ไหม ปิดบ้านแล้วเด้อ ออสติน ออสติน <laughs> ไม่สนแล้ว ไม่สนแล้ว ไปแล้ว ปิดประตูแล้ว